ลืมดาวเสียแล้ว <laughs> สี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดวงวะโอ้ไม่เห็นดาวขอบคุณดาวจากบอสด้วยนะครับผม ไก่นี้เพื่อเสียบอสที่เปย์ดาวให้ผมห้าพันดวง ผมตกใจเสียงพวกแบบว่าอันนี้มากกว่า พวกแมลง ถ้าแบบตั้งตัว ถ้าไม่ตั้งตัวตกใจอยู่เสียงปืนอ่ะ เออ ตกใจบ่อยด้วย โดดทันไม่ได้หมดแต่เช็ดแว่น มันใส่แล้วมันจะมองไม่ค่อยชัดไง ถ้าไม่เช็ดดีๆเนี่ย มันจะมัวๆ เพื่อนเฟียวไม่รู้ไปไหนละ เพื่อนเฟียว เจอ ทำไมผมยิงอะไรแบบนี้ทำไมมันไม่โดนหัววะ มันแบบว่ามันเป็น มันเป็นพื้นที่แบบว่ามันน่าจะโดนหัวไง ชื่นใจแล้วนะ พอ
โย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 แรปเอกแรปเอกสิริแรปโยโย
สวัสดีครับ ใส่แว่นแล้วตามันจะมืดลงนิดนึงเงี้ยแสงมันจะ drop ลงนิดนึงแต่มันก็กันแสงอะแต่ว่าใส่แว่น เล่นประมาณสองชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมงไม่เท่าไหร่หรอกครับ พัก แต่จริงมันควรจะใส่แว่นไว้ดีอยู่แล้ว มันจะมี feel อยากใส่แว่นกับไม่ใส่ ว้าว อยากได้เอ่ออยากได้คูณแปดจัง มันมีคูณแปดแต่มันใส่ไม่ได้ไง หาปืนใส่มันแป๊บ มันจะได้ใช้ได้ก่อนนะ ให้มันโหลดลูกช้าก็
แตก แตกสอง อีกสาม
สวัสดีตรงนี้พี่ช่ำนิดนึง โอ้ขอบคุณครับสำหรับนี้ เย่ โอ้น้ำแข็งด้วย ของโคตรฟูอ่ะ เข้ารถไว้ไหนอ่ะเขาเดินมาเหรอ เดินมาไกลไกล เดินมาจริงป่ะเนี่ย มาจริงป่ะเนี่ยเดินมาเหรอ เออคงจะเดินมาจริงนะเนี่ย ไม่เห็นรถเขาเลย โหตอนเที่ยงนี้ผมบ่นร้อนจนแบบร้อนจนเหงื่อแตกวันนี้หล่น ขอบ่นคืนนี้บ่นแบบหนาว <laughs> หนาวจนขนลุกเลย ปึ๊บ ตาม ได้เล่นสมใจอยากว่ะ รถ สองตัวมา กี่ตัวกันแน่วะ โอเค หมดปะ ลืมดาวเสียแล้ว สี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดวงปะขอบคุณดาวด้วยนะครับดีครับมาใหม่โอ้ ขอบคุณดาวด้วยไม่เห็นดาวขอบคุณดาวจากบอสด้วยนะครับผม ไม่เห็นไม่เห็นจริงๆ sorry sorry ยอมยอมตายวงให้เลยนะ ห้าพันดวงโอ้โหซิริซิริทำไมไม่แบบว่าสะกิดมั่งวะเฮ้ยเฮ้ย บอสลูกชายกระทิงเฮ้ย นะเวลาผมเล่นเวลาผมเล่นสมาธิก็แบบจะแบบโฟกัสเตะแต่อย่างเงี้ยคือเมื่อกี้นี้คือ จิตใจมันล่องลอย เมื่อกี้นี้ผมแบบว่าคิดว่าตัวเองอยู่ในเกมไปเลยนะช็อตเมื่อกี้นะ คือคิดว่าตัวเองเล่นอยู่ในเกมไปแล้วอ่ะเออผมเลยไม่ได้สนใจใคร sorry ทุกคน จำจริงๆ ผมว่าน่าจะรอตรงนี้นะ ไก่นี้เพื่อเสียบอสที่เปย์ดาวให้ผมห้าพันดวง มาดูกันว่าบ้านของผม เหมือนจอดใต้เนินเลย เจ็บนะเจ็บนะ ครับมาดิครับ ต้องปั๊มยา โอเค ผมเห็นละ เย้ ถ้าออกไปเหลี่ยมเดินยังไงก็โดนเหลี่ยมนั่นอะยังไงก็โดนทุกคนครับ ช็อตนี้เพิ่งรู้ตัวอย่างฮะตัดเดี๋ยวตัดตัดต้องตัดคลิปช็อตนี้ต้องตัดคลิป เฮ้ยเกมนี้แบบว่า ได้ได้จัดนะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าบัฟดาว พลังห้าพันดวงของเสียบอสแล้วก็ทุกๆคน เป็นไง